กราบสวัสดีพี่ๆคนรักบอนสีทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มาพบกันเช่นเคยนะครับกับทรัพย์เจริญพรบอนสีนะครับ วันนี้ก็ตรงกับวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมนะครับผมตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณสี่โมงจะครึ่งนะครับผมก็แดดร่มลมตกอีกแล้วนะครับนี่นะครับผมที่บ้านนะครับ ก็เห็นเพื่อนๆเตือนมาบอกว่าวันที่ ยี่สิบสอง ถึงวันที่ ยี่สิบแปด นะครับผมก็จะมีพายุใหญ่เข้านะครับผมกรมอุตุบอกนะครับก็ให้พี่ๆเพื่อนนะครับผมคอยระมัดระวังนะครับผมน้ำไหลหลากนะครับผมหรือว่าน้ำท่วมนะครับแล้วก็ฝนตกหนักบางพื้นที่นะครับผมแล้วก็มีมรสุมเข้าด้วยนะครับผมก็ต้องระมัดระวังนะครับผม ให้เราสังเกตดูสแลนนะครับผมที่ มุงหลังคาตู้อบบอนสีของเรานะครับผมแล้วก็ดูตู้อบบอนสีของเราให้ดีนะครับ บางสวนอาจจะเก็บไม่ทันนะครับผมพายุเข้ามาแรงๆกระจุยกระจายไปหมดเลยนะครับผมต้องระมัดระวังด้วยนะครับผมช่วงนี้ก็เป็นช่วงมรสุมนะครับผมโอเคครับวันนี้นะครับผมก็จะพาพี่ๆเพื่อนๆนะครับผมมาดูบอนสีที่อยู่ในตู้อบหรือว่าอยู่ในลิฟต์นะครับผมว่ามีต้นอะไรบ้างนะครับ โอ้ยดูพระธาตุพนมนะครับผม ใบเขาใหญ่มากครับผมนี่ นะครับ ความสวยงามนะครับผม ดูแล้วก็สบายตาสบายใจนะครับ อ่ะวันนี้ผมก็จะพาพี่ๆเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับบอนสีที่มีชื่อว่าดารานพรัตน์นะครับผมนี่นะครับ ดารานพรัตน์นะครับผมเขาเคยขึ้นยานครั้งหนึ่งนะครับผมก็คนตามหากันให้ว่อนเลยนะครับผมราคาน้องเขาก็จะแพงมากๆเลยนะครับผมตอนแรกๆนะครับ สาเหตุที่น้องเขาขึ้นยานนะครับผมหรือว่าคนตามหากันเยอะนะครับก็มีพี่ๆคนหนึ่งนะครับผมเขาโพสต์ตามหาบอนสีที่มีชื่อว่าดารานพรัตน์นะครับผมสองร้อยต้นครับผมภายในวันเดียวครับเขารับซื้อสองร้อยต้นครับผมภายในวันเดียว ก็เลยมีคนตามหากันเยอะนะครับผมแล้วก็ทำจำนวนขายไม่ทันนะครับใครมีก็โชคดีไปนะครับผมขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเลยนะครับผมของเดือนที่แล้วนะครับผมดารานพรัตน์นะครับ นี่นะครับผมเรามาดูลักษณะกันนะครับผมลักษณะรูปใบของเขาก็จะเป็นรูปใบทรงไทยนะครับผมแล้วก็มีเม็ดสีแดงๆนะครับผมโทนสีแดงๆนะครับผมอยู่บนใบของน้องเขานะครับแล้วก็กระดูกนะครับผมก็จะเป็นกระดูกสีแดงนะครับผมนี่นะครับ แล้วก็ก้านใบนะครับผมก็จะเป็นสีเขียวนะครับ แล้วก็ ใบหูน้องเขาไม่ชิดนะครับผมนี่นะครับ รูปใบหัวใจทรงไทยนะครับผมใบใหม่ออกมา สีชมพูสวยงามมากครับผมนี่นะครับโอ้โห ชวนหลงไหลจริงๆครับผม โอเคครับ นี่ก็จะเป็นบอนสีดารานพรัตน์นะครับผมโอเคครับผมวันนี้ผมก็มีบอนสีเล็กๆน้อยๆนะครับผมมาแบ่งปันนะครับก็ ราคาหลักร้อยและก็จนถึงหลักพันนะครับผมว่ามีต้นอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ต้นแรกเลยนะครับผม บอนสีพัทยานะครับผมนี่นะครับต้นละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสองต้นนะครับผมราคาเท่ากันนะครับรวมส่งนะครับผมส่วนทรัพย์เจริญพรบอนสีไม่มีค่าส่งนะครับ ต้นละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับผมตาม ท้องตลาดก็ราคาอยู่ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ นี่นะครับผม ก็มี นางรากสดนะครับผมต้นละเจ็ดร้อยแปดสิบบาทครับผมนี่นะครับ ขายตามความสวยนะครับผมหน้าเขาสวยมากครับผมแล้วก็เขาด่างฮาร์ปแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับด่างฮาร์ปนะครับผม แล้วก็หลอดใหม่มาแล้วนะครับผมหลอดหลอดใหม่มาก็แดงสวยงามครับ ผมจับมาให้ดูนะครับผม นี่นะครับ หลอดใหม่น้องเขามาก็แดงฮาร์ปเลยครับผมนี่นะครับ สวยงามมากครับผม ดูกันชัดๆเลยนะครับความสวยงามนะครับ นี่ครับ นางรากสดที่มีความสวยงามนะครับผมต้องมีใบสีแดงสดนะครับแล้วก็ฮาร์ปเขียวฮาร์ปแดงมองเห็นได้ชัดเจนนะครับผมไม่เปื้อนสีอื่นนะครับ นี่นะครับเขาก็จะมี โทนสีที่ชัดเจนนะครับสีแดงก็คือสีแดงแล้วก็สีเขียวส่วนสีเขียวนะครับนี่นะครับ สวยงามมากครับผมขายตามหน้านะครับผมต้นนี้ก็จะอยู่ที่เจ็ดร้อยแปดสิบบาทนะครับผม ส่วนต้นนี้ไว้ก่อนนะครับผมต้นนี้นะครับต้นนี้ก็จะเป็นนางรากสดเหมือนกันนะครับผมต้นนี้เอ่อ ทางสวนก็จะเก็บไว้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เองนะครับ โอเคครับผมใครชอบเบบีเบบีนะครับผมก็เลือกได้เลยนะครับผมก็จะมีต้นเล็กๆตะมุตะมินะครับผมโอเคครับ เรามาดูเมืองเกาะเกร็ดครับผมใครสนใจนะครับผม นี่นะครับเจนสองนะครับผมใบสีชมพูนะครับผมขอใบสีชมพูนะครับเจนสองลายวากิวนะครับผม ต้นนี้ วันนี้นะครับผมวันวันนี้ผมก็จะปล่อยอยู่ที่นะครับผม เก้าร้อยบาทนะครับผมนี่นะครับ ลดลงมาแล้วนะครับผมจากที่เมื่อวานก่อนผมขายที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับผมวันนี้ขายที่เก้าร้อยบาทนะครับผมใครสนใจก็ทักเฟซทักไลน์หรือว่าโทรมาสอบถามก็ได้นะครับผมเมืองเกาะเกร็ดนะครับผมนี่นะครับด่างฮับฮับวากิวแบบนี้เลยนะครับผมเจนสองนะครับ นี่นะครับผมรอหลอดเขาออกมาอีกก็ราคาก็จะแพงขึ้นนะครับผมนี่นะครับ ความสวยงามของเมืองเกาะเกร็ดนะครับผม เป็นบอนสีที่มีความสวยงามเป็นเอกลักษณ์นะครับผมไม่แพ้บอนชนิดอื่นนะครับผมก็คือเมืองเกาะเกร็ดนะครับทำให้กระแสบอน โด่งดังนะครับผม ก็คือเมืองเกาะเกร็ดนี่เองนะครับ ทำให้บอนสีโด่งดังนะครับผมเป็นที่ต้องการของตลาดนะครับ นี่นะครับความสวยงามของบอนสีนะครับหลากสีสันนะครับผม อ่ะมาผมแบ่งอีกนะครับผม ต้นนี้เป็นศิลาเทพนะครับผมนี่นะครับผมเคยโพสต์ลงไปในชุมชนแล้วนะครับผมต้นนี้นะครับซึ่งเขาทิ้งใบประมาณ สองสาม ใบนะครับผมเสียดายมากครับผมใบเขาสวยงามมากครับพี่ครับ นี่นะครับ เขาก็กำลังแทงหลอดออกมาใหม่นะครับผมผมหวังว่าหลอดนี้คงจะเป็นหลอดเทพนะครับ นี่นะครับผม แดงอมชมพูแบบนี้เลยนะครับผม ต้นนี้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับผมศิลาเทพนะครับ หาสวยๆยากนะครับผมศิลาเทพคือเขามีความสวยงามมากครับ แล้วก็ อ่ะ ก็มีทรัพย์พูนผลนะครับผม ทรัพย์พูนผลตู้โตกว่านี้ก็จะขนส่งยากแล้วนะครับผมอ่ะวันนี้ผมให้ไปเลยนะครับผม หนึ่งพันสองร้อย บาทครับผมนี่ครับใครสนใจเนาะ ทรัพย์พูนผลนะครับพอโตมาเขาก็จะด่างสวยแบบนี้นะครับ นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นทรัพย์พูนผลนะครับผม บอนที่มีความต้องการของตลาดสูงมากครับผมตอนนี้ ถือว่าเป็นต้นแรกต้นหนึ่งนะครับ แล้วก็มีอ่ะราคาหลักร้อยเบาๆนะครับผม นี่นะครับ ก็มีศิลาหุ้มทองนะครับผมนี่นะครับ หน้านี้นะครับผม สามร้อยห้าสิบบาทครับผมรวมส่งนะครับศิลาหุ้มทองครับใครสนใจเนาะนะครับผม นี่นะครับราคาเบาๆนะครับผม อ่ะ วันนี้ก็มีแค่นี้นะครับผมใครสนใจต้นไหนก็อย่าลืมทักเฟซทักไลน์หรือว่าโทรมาสอบถามก็ได้นะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมขอให้พี่ๆเพื่อนนะครับผมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับขอให้พี่ๆทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมแล้วก็ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผม คลิปนี้ไลฟ์นี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ